อ่ากะสวัสดี เอฟ ซี เนาะครับอ่ามื้อนี้นะครับบวงศรีสะเกษเนาะครับเนาะ กะ สิมารีวิวนะครับชุด คลื่นอีลุ่มนะครับ ระบบนะครับมีล็อกเนาะครับเนาะระบบมีล็อกนะครับ ว่ารายละเอียดงานเป็นจังใดนะครับเนาะอ่านะครับ มื้อนี้กะ สี่ชุดนะครับสิส่งให้ลูกค้า อ่าเพิ่นสั่งเข้ามานะครับ กะเพิ่นเพิ่นรอคิวได้นะครับสำหรับคนที่เพิ่นบ่ฟ้าวบ่รีบเนาะครับเนาะ ผมกะเฮ็ดให้ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่บ่มีบ่ฟ้าวนะครับ เพราะว่าคิวกะผมสินัดล่วงหน้า สองถึงสาม มื้อจังซี่นะครับ ว่าพี่ๆน้าๆสั่งเข้ามานะครับกะเสียงเสียงต่ออีลุ่มนะครับ ถ้าพี่ๆน้าๆนะครับ คนใดนะครับที่บ่ได้สั่งเมมเสียงในผมไปอยากลองเสียงในช่องของผมนะครับกะเข้าไปเบิ่งได้นะครับ อ่าเข้าไปเบิ่งได้นะครับเนาะมันสิเป็นอยู่คลิปเก่าๆของผมเนาะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งในช่องได้กะ เข้าไปในช่องครับเข้าไปใน YouTube เลยนะครับ เข้าไปใน YouTube นะครับแล้วก็ คลื่นศรีสะเกษนะครับเนาะ อ่ามันจะมีคลิปของผมเรียงลงมาเนาะให้เข้าให้เข้ามองว่าวิดีโอนะครับ แล้วเลื่อน เบิ่งคลิปเสียงอีลุ่มที่ผมลงให้นะครับกะถือว่าต่อเขาดีอยู่ครับ เสียงนกอีลุ่มที่ผมลงให้นะครับในสองอาจสิบ่แม่นเสียงเวอร์ชันเต็มนะครับที่ผมลงที่ผมขายในเมมเนาะครับเนาะแต่ว่าต่อเขาครับ นี่ตัว วี สอง ก็ต่อเขาดีอยู่ครับตัว วี สอง อ่านะครับแล้วก็เสียงต่อนกอีลุ่ม วี สอง นี่ครับก็เขาดีครับ อืมนี่ครับที่ผม test เสียงว่ามันหมานนี่เนาะครับเนาะ นี่ที่ผม test นะครับ ที่ผม test นะครับ อืม นี่ที่ผม test เสียง วี สอง นะครับก็สิประมาณนี้ นะครับหรือว่าอยากติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็เบิ่งได้นะครับก็มีทั้งต่อนกเขา นะครับ หรือว่าสิพร้อมต่อกับประมาณนี้เนาะครับเนาะ กับประมาณนี้เลยนะครับรายละเอียดงานก็คืนระบบล็อกนะครับต่อเดี๋ยวผมสิ รายละเอียดงานนะครับระบบล็อกนะครับต่อไปเอ็นโดยสาย พี อี นะครับหกสิบปอนด์ เอ็นที่ผมใส่เป็นสีเขียวนะครับเนาะสีเขียว นะครับ เอ็นที่ผมใส่เป็นสีเขียวนะครับ ต่อไปเอ็นโดยสาย พี อี มีล็อกนะครับ ลักนะครับลักเงาเจ็ดนิ้วนะครับเนาะ พันลักด้วยในหลอดเบอร์เก่านะครับ สีน้ำตาลเอ้ย สีเขียวนะครับ กะพันลักแล้วผมก็เคลือบน้ำยาให้นะครับ เพื่อความทนนะครับ พันลักแล้วผมก็เคลือบน้ำยาให้สายเมนนะครับเป็นสายมูลีนะครับหนึ่งมิลนะครับสายเมนสายมูลีหนึ่งมิล ห่วงที่ใส่นะครับเป็นห่วงทองเหลืองนะครับห่วง ที่ใส่เป็นห่วงทองเหลืองนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ อืม กะ มีพี่ๆหลายคนเพิ่นเอาไปใส่แล้วมันได้ผลดีครับล็อกดี กะส่งผลงานส่งหยังเข้ามาให้ผมเบิ่งหลายๆคนนะครับกะขอบคุณนะครับที่ติดตามคลื่นศรีสะเกษแล้วสั่งเข้ามานะครับบ่ว่าสิเป็น ผีเสื้อบ่ว่าสิเป็นผีเสื้อหรือบ่วงเดียวนะครับ ผีเสื้อนะครับ บ่ว่าสิเป็นคลื่นผีเสื้อ สิบห้าหลักบ่วงเดียวสามสิบเอ็ดหลักนะครับที่สั่งเข้ามานะครับ วงค่ายผมก็บ่ได้ใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับวงบ่ได้ใหญ่แห้งนะครับ กะคลิปนี้กะ คลื่นศรีสะเกษก็มารีวิวคลื่น ต่อนกอีลุ้มให้คร่าวๆนะครับสุดพร้อมต่อก็มีครับเมมลำโพงก็มีครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ ID Line เฟซ ไลน์ ผมสิลงไว้ให้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ อ่าคลิปนี้ทางค่ายศรีสะเกษนะครับกะ บ่มีหยังหลายนะครับ กะมาฝากคลื่นอีลุ้มระบบล็อกให้พี่ๆน้าๆนะครับเพื่อใครสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับเนาะคลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้ละครับสวัสดีครับ